ครับสวัสดีครับ ครับในคลิปนี้ก็ ให้มาเบิ่ง เดี๋ยวพามาเบิ่งอันนี้กันครับ ระบบเบรกนะครับระบบเบรกล้อหลังของ วีโก้แชมป์ตัวสูงเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นปีสิบ สิบสองสิบสามนี่แหละนะสิบสองสิบสามนะครับผม อ่ารถรถผู้ใดเคยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่า อันนี้คือ น้ำมันซีลซีลน้ำมันนะครับแตก ซีลน้ำมันแตกก็สิเฮ็ดให้ ให้น้ำมันเนี่ยออกมา มา ละเลง กับเนี่ยพวกระบบผ้าเบรกเนี่ยครับก็สิเฮ็ดให้รถเฮาเนี่ยเบรกบ่ค่อยอยู่นะครับผม การที่เฮาแก้ไขเฮาก็ต้อง ถอดพวก เนี่ยนะครับเพลาเนี่ยออกมานะครับถอดเพลาออกมานะครับ ถอดเพลาออกมาเฮาก็ต้องไป อ่า ให้ลงกลึงเนาะ ให้อ่ามองได้นะครับที่ก็เจ้า มีเครื่องมือแท่นอัดเนาะเพื่อที่อัดลูกปืนออกลูกปืนเข้าได้นะครับอันนี้เฮาเปลี่ยนแต่ซีลนี่บ่หายนะครับผมต้องเฮาต้องเปลี่ยนลูกปืนนำนะครับต้องเบิ่งว่าลูกปืนเนี่ย แตกขนาดไหนนะครับว่ามันว่ามันโยกว่ามันนั่นบ่หลักๆนะเฮาอยากอยากให้จบเนาะอยากให้จบเฮาก็เปลี่ยนลูกปืนไปเลยนะครับผมลูกปืนอ่านสิบ่ทันดังเลยแต่ว่า มันเป็นหยังคือแตกนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดลูกปืนมีการขยับนิดนึงเนี่ยแล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันมันนิดมันดินได้บ่มันก็สิเฮ็ดให้ซีลเนี่ยแตกเฮ็ดให้ซีลนี่อันออกมาได้นะครับส่วนมากที่เจอแต่กับรถที่แบบ อ่าบรรทุกหนักนะครับผมบรรทุกหนักๆก็จะมี อ่าลักษณะแบบนี้ นะครับผม ก็คือลูกปืนเนี่ยมีการให้โตหลายขึ้นเนาะมันก็จะเลยเลยเฮ็ดให้ซีลเฮาเนี่ย อ่า ดินดินแห้ง ก็สิเฮ็ดให้น้ำมันเล็ดลอดออกมาจังหวะที่แบบเฮาแล่นอ่าฮ้อนๆเนาะนะครับน้ำมันก็น้ำมันเป็นน้ำมันเฟืองท้ายนี่แหละที่มันออกมาแบบนี้นะครับ ก็คือที่เฮ็ดให้พวก ผ้าเบรกเข้าเนี่ยเสียไปได้นะครับอันนี้ก็จะได้เปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ เฮ็ดเอาเบรกเข้าเสียเฮ็ดให้อ่าเฮาเบรกรถบ่อยู่นะครับแล้วก็ น้ำมันเนี่ยก็ที่ออกมาเรื่อยๆนะครับ การแก้ไขเฮากันนั่นแหละเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนซีลนะครับ เปลี่ยนแต่ซีลอย่างเดียวบ่หายนะครับผม เฮาต้องเปลี่ยนลูกปืนนำแล้วก็เบิ่ง เบิ่งอ่าแหวนอัด แหวนอัดลูกปืนอีก ตัวนึงนะครับปอกลูกปืนปอกปอกอัดว่ามัน หลวมบ่นะครับเพราะว่ารถบรรทุกหนักๆเนี่ยมันมักสิเฮ็ดให้แหวนนี่ถอยหลังลงไปนะครับ แหวนมันสิบ่แน่นนะครับผม อ่าในอันนี้เดี๋ยวผมจะ จัดการถอดออกมานะครับถอดออกมาเบิ่งนะครับ ไอ้ขั้นนี้ผมก็ได้เลยอ่าเช็คเบรกเนาะเช็คเบรกแล้วก็เขาก็บอกว่ามีน้ำมันเรื่อมๆเนี่ยแล้วก็ถอดมาก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เช็คเบรกซ้ายขวานะครับ อืม เบรกก็ โอเคครับเหลือหน่อยนะครับ คนกัด เบรกต้องเปลี่ยนทิ้งนะครับอืมแล้วก็แล้ว นั่นแหละแล้วก็ถอดมาแล้วก็เอาไป ซื้อลูกปืนมาเปลี่ยนนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้เบิ่งอีกรอบนะครับว่าเอาให้เปลี่ยนชุดใดแน่นะครับผม ครับ อ่ะการที่จะถอดถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็การถอดเข้าออกมาเรียบร้อย อ่ะมาเบิ่งนะครับ ว่า มันเป็นยังไงนะครับผม อันนี้รวมลูกเล็กเลยนะครับผม อ่าที่จริงมันสิบ่รวมขนาดนี้นะครับลูกปืน อันนี้รวมแบบ อาทิตย์บ่ดังเพราะว่า <laughs> น้ำมันเนี่ยมันออกมานั่นบ่ล่ะมันก็เลยรู้สึกว่าบ่ได้บ่ได้ยินเสียงเลย นี่ซีนนี่หลุดมาเลยนะครับนี่นี่ซีนนี่ นี่ซีนนะครับนี่ ซีนน้ำมัน หลุดออกมาที่กิ่งเนี่ยมันติดอยู่ในเสื้อผ้านะครับผม นี่ซีนน้ำมันหลุดออกมาเลยนะนี่นี่ เอ๊ะ นะครับ ซีน้ำมัน ที่กิ่งมันจะติดอยู่ในเบ้านี่นะครับ ในเบ้านี่ มันเสียบในนี่นะครับ อันนี้ มันก็หลุดออกมาเลย นะครับ ส่วน อันนี้ก็ ถอยออกมานะครับ ตัว เนี่ยอัดลูกเปิดเนี่ยมันจะมี มันจะมีอ่าเส้นตัวนี้จะเป็น เป็นอ่า เป็นเส้นเซอร์ นะครับเซนเซอร์ ไอ เอ บี เอส นะครับผม เซนเซอร์ เอ บี เอส เซนเซอร์ เอ บี เอส โอ้คือเละแท้ เซนเซอร์ เอ บี เอส คือเละแท้ นะครับนี่น่าล่ะ มันหลวมซะจนเซนเซอร์ เอ บี เอส พังเบิดนะครับที่จริงมันที่เป็นร่อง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 นะครับเซนเซอร์ เอ บี เอส อันนี้มันเรียบไปเลย นะครับ เอ บี เอส ก็โชว์อยู่นะครับ ท่านนี่ อ่าอันนี้ก็จะได้เปลี่ยน อันนี้เป็นเซนเซอร์ เอ บี เอส นี่ปลอกอัดมันจะมีปลอกด้านในอีกตัวหนึ่งนะครับปลอกอัด แบบเดียวกัน หลัง เอ บี เอส นะครับ อันนี้เขาก็ต้องเบิ้งนะครับ อันนี้กิ่งเขาเปลี่ยนออกไปเลยดีกว่านะครับ มันเป็นแบบปลอกอัดซื่อๆมันต้องต้องอัดเข้าไปนะครับ อ่า ที่จริงอันนี้เขาก็จัดการเปลี่ยนออกเบิ้งทั้งสองตัวนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ ตัวหนึ่งก็เมื่อกี้ตังครับผม อะไรของไอตากับบ่ถือว่าแพงนะครับ อ่าเขาเปลี่ยนออกเพื่อความ ความอ่าให้มันดีเยี่ยมนะครับให้มันดีอ่ะ ก็คือ เขาก็เปลี่ยนออกเนี่ยเผื่อถ้าเกิดมันหลุดออกไว้ เสียค่าสร้างอีกนะครับเข้าลือแล้วก็คือ มันก็สิได้เฮ็ดให้มันจบที่เดียวเลยนะครับ อ่าถ้าเกิดถ้าบ่ใส่บ่อาร์ตทันดีเนี่ยลูกปืนก็อาจจะรวมได้อีกนะครับผมเสียพังไปอีก ลูกปืนนี่ตัวนึงนี่ก็อยู่ประมาณ บ่ถึงพันนะครับที่ผมจำได้นะ ลูกปืน อ่าลูกปืน บ่ถึงพันนะครับ แต่ก็ พวกซุ่มนี่ก็ตัวบ่กี่ตังค์ครับผมหลักร้อยครับผม อ่า อ่ามันตัวนี้ก็สิห้าร้อยหรือเปล่านี่แหละ ห้าร้อยเรื่อง จะเสยเบียดส่วนสิ้นกับหลักร้อยครับผม อันนี้ก็ได้มาถ่ายเบิ่งนะครับมาเฮ็ดคลิปไปเบิ่งว่าการที่เฮาเปลี่ยนลูกปืนแต่ละรอบเนี่ย ปืนล้อหลังเนี่ยที่ซีลมันหัวเนี่ย เฮาต้องเปลี่ยนอย่างแน่นะครับผมมันก็จะมีซีลด้านหน้าอีกตัวนึงนะครับซีลกันฝุ่นนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าด้านด้านหน้านี่นะครับอันนั้นถ้ามัน ถ้าเกิดมันเบิ่งบ่งามก็เปลี่ยนทิ้งได้เลยนะครับผมซีลกันฝุ่น อ่าประมาณนั้นครับผมอันนั้นก็ลักร้อยกันครับผม แต่ซีลกันฝุ่นเนี่ยถ้าเกิดมันยังดูดีสวยอยู่นะครับรถผู้ใดยังเบิ่งแบบสภาพแบบโอเคอยู่กับบ่เป็นอย่างนะครับผมเท่ากับเปลี่ยนพวกหลักๆตัวในเลยนะครับ อ่า ตัวในนี่ตัวสำคัญครับผมถ้าเกิดเฮาทำมันรวมอีกอะ สิเฮ็ดให้ลูกปืนเฮานี่ไปนำไปหลายๆอย่างนะซีลเส้นไปเบิดอ่าประมาณนั้น ถ้าเกิดมันออกมากอะถ้าน้ำมันออกมากอะมา เฮ็ดให้เบรกเฮา เป็นสภาพแบบนี้ครับเบรกบ่อยู่ครับผมเละเทะครับผม มันก็สิเฮ็ดให้เฮาพังเบิดถ้าลูกปืนมันเละแม่นบ่ก็สิเป็น เกี่ยวกับหอกฮอดอัน ไอ้เซนเซอร์ เอ บี เอส อีกนะครับ เฮ็ดเซนเซอร์ เอ บี เอส มีปัญหาระบบเบรกแต่ล้วนไปเบิดแหละนะครับกับลูกปืนเพราะว่ารถซุมื้อเนี่ยเขาเป็น อ่าเซนเซอร์หากันเบิดนะครับ อ่ะในคลิปนี้ผมก็จะสรุปไว้ประมาณนี้ครับการเปลี่ยน อ่าที่ว่าลูกปืนรถผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องน้ำมันเยิ้มนะครับที่ลูกเพลาเลยนะ เรียบเรียบออกจากเพลาเนี่ยนะครับ รถส่วนมากรถซุ่มนี้มันก็ที่เจอกับประเภทรถที่ เล่นบรรทุกหนักแน่หน่อยนะครับ แบบบรรทุกหนัก เป็นประจำนะครับ รถอ่าก็คือเพลาพวกเนี่ยมันก็สิบ่ได้ทนกับการบรรทุกเท่าไหร่นะครับบรรทุกได้นะครับแต่ว่าก็คือว่าบ่ได้แบบอัดบักสองตันสามตันแล่น ไกลๆนะครับแบบนั้นบ่เหมาะเลยนะครับ สำหรับแบบบรรทุกได้อยู่นะครับแต่ว่าบ่ได้บรรทุกอ่า หนักเกินขนาดของเขาเนาะตันหนึ่งอยู่ได้อยู่มั้ง อ่าตัน อ่าตันเกือบเกือบตันเนี่ยได้อยู่แหละบ่บ่พังหรอกนะถ้าเกิดหลุมเริ่มก็สิบ่ได้โดดอีหยังนักหนาเนาะถ้าโดดหลุมก็ประมาณนี้นะครับมันก็สิถอยถอยมากก็สิเฮ็ดให้ลูกปืนอีหยังเข้าพังเนาะ นะครับครับผมในคลิปนี้ก็สรุปไปประมาณนี้ครับผมถึกใจอย่างไรกดยกโป้นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อจะได้เฮ็ดเพื่อจะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ การดูแลรักษารถนะครับผมก็แบบสไตล์บ้านๆนะครับแบบบ่อีหยังบางไม้ครับการซ่อมรถมันก็บ่ได้ถือว่า ยากนะครับขอแต่เฮาเพียง กล้าเฮ็ดกล้าทำนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ